ทุกคน หยุดค่ะ
ครับเชฟ
อะไรอีกล่ะคะ
หยุดทำไมเอ่ย
ถ้าจะเต้นอีกก็ไม่ไหวแล้วนะคะ
ของหวานที่พวกคุณทำมันง่ายไปสำหรับครัวมืออาชีพ ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่คุณต้องใส่เพิ่มเข้าไปในเมนูของคุณ
แค่ขนมก็ไม่ง่ายแล้วนะคะเชฟ
กำลังจะผิดแผนอีกแล้วแน่
ๆอันแรกก็ยังไม่เสร็จอันที่สองจะออกมาอีกแล้วเหรอ
ขอเชิญค่ะ
อะไรอีกวะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอะไร
อยู่ไกลมากผมไม่เห็นแต่เห็นเป็นขวด
อะไรอ่ะคิดว่าน่าจะเป็นซอส
อะไรอ่ะ
อะไร
อ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรกันเนี่ย
เชฟเค
ของจริงกูว่าแล้ว
My God
นี่คือน้ำจิ้มสุกี้
ได้เหรอ
น้ำจิ้มสุกี้แล้วที่ทำอยู่
พวกคุณต้องใส่เพิ่มลงไปในเมนูที่กำลังทำอยู่ให้มีความสร้างสรรค์กลายเป็นเมนู savory ซึ่งมีทั้งคาวและหวานอยู่ร่วมกัน
Haley Konya, H group.